มีโทรศัพท์อยู่บนห้องเครื่องหนึ่ง
บนห้อง
ใช่ หนูขอด้วย เพราะว่าหนูจะเอามาแจกลูกค้า มีเสียงไหม หนูขอด้วย เพราะว่าหนูจะเอามาแจก สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ มันเอียง
ก๊อตมันเอียง จ้ะ
มันเอียง มันเอียง เนี่ย เห็นปะเห็นกรอบภาพปะพี่ หนูว่าไม่ได้อยู่ตรงกลาง
อ๋อเอาให้มันอยู่ตรงกลาง
นั่นแหละ โอเค เอาขึ้นนิดนึงก็ได้พี่
แล้วแต่
ค่ะ มา สวัสดีนะคะ สวัสดี 523 คนดู สวัสดี 523 คนดู ใครเข้ามาแล้วขอคนละ 1 แชร์ค่ะ ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ เซรั่มใช้ดีมากขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดี 594 คนดู ใครเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดี 594 คนดู ใคร 655 คนดู ใครเข้ามาแล้วขอคนละ 1 แชร์นะคะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ 1 แชร์ วันนี้แบบเทสระบบไลฟ์สดนะคะ สภาพอาจจะแบบสดๆนิดนึงหน้าสดมาเลยนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าเลย สวัสดี 729 คนดูค่ะ แชร์ก่อนได้ไม่เป็นไรโหน่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะ ปักหมุดให้นะคะเดี๋ยวจะปักหมุดให้นะ คนน่ารักแบบนี้เราจะปักหมุดให้นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดี 840 คนดู ใครเข้ามาแล้วขอ 1 แชร์นะคะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ 1 แชร์นะคะ ใครเข้ามาในไลฟ์สดแล้วขอคนละ 1 แชร์ สวัสดี 729 สวัสดี 877 คนดูนะคะ สวัสดี 877 คนดู ใครเข้ามาแล้วขอคนละ 1 แชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมานะคะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ 1 แชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมานะคะ เข้ามาแล้วขอคนละ 1 แชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมา สวัสดี 900 คนดูค่ะ ขอ 1,000 คนพอค่ะไลฟ์นี้ขอ 1,000 คนพอ ขอแค่ 1,000 คนพอ เพราะว่าเรามา test ระบบไลฟ์สดนะคะ เรามา test ระบบไลฟ์สดนะคะ สวัสดี 967 คนดูด้วยนะคะ สวัสดี 967 คนดูนะคะ สวัสดี 979 คนดู 988 คนดู ใครเข้ามาแล้วขอคนละ 1 แชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วขึ้นมา 1 ขออนุญาตปักหมุดแจกทองให้ก่อนเลยนะ ขออนุญาตปักหมุดแจกทองครบ 1,000 คน 1 ปักหมุดแจกแหวนทองเลย ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ 1 แชร์เลยค่ะนะคะ วันนี้มาสภาพแบบหน้าสดนะคะ เราใช้ระบบไลฟ์สดนะคะ หน้าก็จะสด กล้องก็จะสด สีก็จะสดนิดนึงนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ผ่านฟิลเตอร์ ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์แต่อย่างใดเลยนะจ๊ะ เพราะว่ามันใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้นั่นเองนะถ้ามันใส่ได้ก็คงใส่ไปแล้วนะคะ สวัสดี 998 คนดูค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมาสวัสดี 1,000 คนดูค่ะ สวัสดี 1,000 คนดูขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะ 1,000 คนดูนี้ ขออนุญาตแจกแหวนทองให้ก่อน 1 ท่าน ขออนุญาตปักหมุดแจกแหวนทองให้ก่อน 1 ท่านนะคะ สวัสดี 1,100 คนดู ใครเข้ามาแล้วกดแชร์นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ ขออนุญาตแจกแหวนทองให้ก่อน 1 ท่านนะคะ ปึ๊บ ปักหมุดได้เลยไหมปักได้เลยอ่ะคุณบันนี่บริงค่ะ คุณบันนี่บริงนะคะ คุณบันนี่บริงแคปหน้าจอแล้วทักแชทเพจรับแหวนทองไปเลย 1 วงนะคะรบกวนเอาไว้ข้างหน้าให้หน่อยได้ไหมคะ ไว้ข้างหน้า ราคาผิดนะเนี่ย222แต่ไปใส่299ขอคนแก้ราคาได้มาใกล้ๆเลยค่ะ ขอปากกาหน่อยเดี๋ยวสั่งแก้ราคาให้ สวัสดี 1,300 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละ 1 แชร์ค่ะ เดี๋ยวเราแจกแหวนทองนะคะ เราแจกแหวนทองนะ ทองขึ้นนะคะ ตอนนี้ทองขึ้นนะหนึ่งซื้อมาวงละ1,000 กว่าบาทนะคะ ขายก็จะได้1,000 กว่าบาท ตอนนี้ขายก็จะได้กำไรนะ สวัสดี 1,400 คนดูนะคะ สวัสดี 1,400 คนดูเป็นการ test ระบบไลฟ์สดของเรานะคะ 1,400 คนดูคนแรกที่ได้ไปคือคุณบันนี่บริงนะคะแคปหลักฐานการแชร์ส่งให้แอดมินทางแชทพร้อมกับชื่อที่อยู่ย้ำนะคะแจกฟรีส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดไม่เสียค่าจัดส่งไม่เสียค่าดำเนินการใดๆนะคะขออนุญาตปักต่อเลยนะคะสวัสดี 1,400 คนดูใครเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมานะคะขอ1แชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมาค่ะ ขอ1แชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมาค่ะ 1,500 ไหม 1,500 ปักเดี๋ยวปักต่อเรื่อยๆนะคะ แก้ราคาให้หน่อย3อันนี้2 2 2อันนี้ เหรียญปู่ อ่ะเดี๋ยวเปิดรหัสเหรียญปู่ให้หนูอันนึง ราคานี้
เหรียญปู่อะไร
อ่ะ สวัสดี 1,400 คนดูค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ เมื่อวานนี้หนึ่งไม่ได้มาไลฟ์นานมากๆเลยนะคะเพราะว่าเข้าโรงพยาบาลไปหลายวันมากเลยนะคะแล้วก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเนาะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะหนึ่งขออนุญาตปักแจกแหวนทองให้คนต่อไปเลยค่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมานะแม่นะคะแหวนทองที่1แจกขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะเป็นแหวนทองนะคะ น้ำหนัก 0.6 กรัมนะคะขายได้1,000 กว่าบาทเลย แหวนทองน้ำหนัก 0.6 กรัมนะคะขายได้1,000 กว่าบาทเลยเพราะฉะนั้นนะคะเราจะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนได้ไปแล้วคุ้มแน่นอนนะคะใครอยากได้นะคะเข้ามาแล้ว1แชร์แล้วรอลุ้นเป็นผู้โชคดีได้เลยค่ะ ใครโอนแล้วรบกวนพิมพ์คำว่าโอนแล้วขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะ ปักหมุดแจกทอง และหนึ่งจะไป แล้วหนึ่งจะไปไอ้นี่ ไป จุดธูปปู่ พูดไม่ถูกแล้ว ใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วมาหน่อยค่ะอ่ะ ขอ ป้า ไม่มีใครอยู่ช่วยเลยเหรอ ตายแล้วไลฟ์สดไม่มีใครอยู่ช่วยเลยเหรอคะจะให้ทำเองทุกอย่างเลยเหรอคะ เอาให้ลูกค้าดูใกล้ๆค่ะให้เขาแคปหน้าจอใกล้ๆมองดูในกล้อง
ใช่
ไม่ชัดเลย
เบอร์
เบลอมากมองไม่เห็นเลยค่ะ มันเห็นไม่ครบอะ ป้าน้ำจับให้น้องหน่อย
ได้ไหม
ป้าเอาให้มันบังหน้าหนูนั่นน่ะ เอียงนิดนึงป้าเอียงนิดนึง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นั่นแหละ
เห็นอะไร คือประตู
ได้กล้องไม่ได้หรอ
ฮะ ฮะ
ได้กล้องไม่ได้มันมีสายแดงมีอะไรพวกนี้ด้วย
อะไร
ได้กล้องไม่ได้มันก็อยู่กับที่
โอ้ยยัง
บอกตอนไหนว่าย้ายกล้อง
อ้าวหนูจะได้กล้อง
ไม่ ไม่ย้าย
อ่ะ ลูกค้าคะแคปหน้าจอนะรัฐบาลไทยหนึ่งให้ตัวนี้นะคะใครโอนแล้วเอาโอเคนะคะ ใครโอนแล้วโอเคค่ะลูกค้าเดี๋ยวหนึ่งปักหมุดแจกแหวนทองให้นะจ๊ะเดี๋ยวปักหมุดแจกแหวนทองให้ พอแล้ว มา ลูกค้าขา ใครโอนแล้วป้าน้ำเก็บให้หน่อย วันนี้คนดูไม่เยอะเพราะเรายังจัด ไม่ดี เราต้องจัดใหม่ดีๆ